สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้2565ทุกท่านนะครับผมทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ วันนี้วันที่ 21 เดือนกรกฎาคม 2566 นะครับผมก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขนะครับ วันนี้จะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะครับประจำงวดวันที่ 31 เดือน กรกฎาคม 2566 นะครับผม วันนี้ก็เป็น ล่างอย่างเดียวนะครับเป็นแนวทางล่างเดียวนะครับผม เดี๋ยวค่อยมา ดูกันนะครับผมก่อนจะดูแนวทางตัวเลขกันแล้วก็มาดูคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ ก็มาดูกันครับผมสำหรับแนวทางรัฐบาลไทย ก็มาดูสรุป ของงวดที่ผ่านมาสัก หน่อยหนึ่งนะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับรัฐบาลไทยนะครับวันที่16นะครับวันที่6เดือน7ที่ผ่านมานะครับผม ก็ เข้าเฉพาะหลักหน่วยนะครับเข้าเฉพาะหลักหน่วยนะครับผมเลขออก62นะครับแอดให้72นะครับผม72นะครับ ก็ พลาดไปนะครับผม พลาดไปนะครับ แต่ให้ที่บนนะครับ62นะครับผม62นี่ให้ที่บนนะครับ ให้ที่บนนะครับผม ก็ไปลงล่างซะนะครับผมก็ งวดที่ผ่านมาก็สรุปแล้วก็คือล่างคือ พลาดนะครับเข้าเฉพาะหลักหน่วยนะครับผมก็แต้มเดียวนะครับเดี๋ยวมาตามกันต่อนะครับสำหรับ งวดนี้นะครับผม งวดวันที่10วันที่31เดือน7ปี66นะครับ ก็มาดูกันนะครับผมรัฐบาลไทยวันที่31เดือน7ปี66นะครับผมครบล่างนะครับครบล่างมาครบล่างนะครับมาครบล่างก็คือ0 1 2 3 7 6นะครับ0 1 2 3 7 6นะครับผมก็ สำหรับตัวเน้นนะครับก็คงจะมีประมาณนี้นะครับผมก็ ประมาณนี้ครับ มี3ตัวนะครับผมที่เน้นๆนะครับ หลัก10นะครับหลัก10ก็คือ0 1 2 3นะครับ0 1 2 3เน้น1กับ2นะครับ เน้น1กับ2นะครับผม ส่วนหลักหน่วยนะครับ7กับ6นะครับผมนี่7กับ6นะครับ หลักหน่วยมัน7กับ6แล้วก็เด่นล่างนะครับ เด่นล่างนะครับผมก็7กับ6นะครับ เด่นล่าง7กับ6ฟันที่7นะครับฟันที่7นะครับ FC ฟันที่7นะครับ จับคู่นะครับผม จับคู่นะครับ จับคู่ 2 0นะครับเอา ชุดนี้มันชุดเต็มนะครับผม 0 6 0 7 1 7 3 6แล้วก็ 2 7 3 7นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ แนวทางรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่31 เดือน 7 ปี 66 นะครับผมล่างอย่างเดียวนะครับเน้นนะครับย้ำนะครับล่างอย่างเดียวนะครับผมชุดนี้ล่างอย่างเดียวนะครับ ส่วนตัวที่ เน้นสุดนะครับคือ0 1 7นี่นะครับ แล้วก็27นะครับ เน้นสุดคือ17กับ27นะครับผม ก็กลับด้วยนะครับกลับด้วย กลับกันไว้นะครับนิดหน่อยนะครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องเลยนะครับผมก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับผมแม่ก็กด ชอบถ้าชอบนะครับถ้าชอบก็กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆดีๆแนวทาง แม่นๆนะครับผมก็ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับกดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดชมคลิป ใหม่ๆนะครับผม แอดอัปโหลดคลิปเสร็จนะครับคลิปก็จะเด้งขึ้นที่หน้าจอโทรศัพท์ของท่านทันทีนะครับท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิป ใหม่ๆนะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ โชคดีถูกหวยรวยเงินไปด้วยกันนะครับผม ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับถ้า ยังไงก็นำไปเทียบมันไปเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นก็ได้นะครับนำไปเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นสำนักอื่นก็ได้นะครับผม แต่คิดว่างวดนี้นะครับน่าจะพลาดไม่น่าจะไม่พลาดนะครับน่าจะปังนะครับผมสำหรับเลขล่างนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับผม ท้ายสุดนี้นะครับก็ขอให้ FC ทุกท่าน โชคดีนะครับถูกหวยรวยเงินไปด้วยกันนะครับผมก็ ขอให้ท่านทุกท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใช้ตลอดปีและตลอดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้า ค่อยเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าจะเป็นบนนะครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ